สวัสดีครับทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลัง CH ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเกม Garena Undawn ครับที่จะเปิดนะครับบริการเร็วๆนี้ผมนั่นก็คือวันที่ 29 มิถุนายนครับผมเย้เราจะได้เล่นกันแล้วทุกคนนะครับผมเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ครับ ยิงซอมบี้นะแบบ Open World นะครับผมนะ map ใหญ่มากแล้วก็มีภารกิจให้ทำนะเป็นเกมเอาตัวรอดจากซอมบี้นั่นเองนะครับผมในเกมนะครับผมในเกมก็จะมีการสร้างแคมป์นะมีภารกิจให้ทำมีการอัปเกรดปืนนั่นนี่หลายอย่างมากมายเลยนะครับผมเป็นเกม Open World นะครับผมมีภารกิจให้ทำนะแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้เสพกันด้วยนะครับผมน่าเล่นมาก จะเปิดวันที่ 29 มิถุนายนนี้แล้วนะ มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะ มีการแต่งตัวมีตัวละครสร้างบ้านนะสร้างแคมป์ได้ด้วยนะครับผมนะ หลากหลายมากมายคือจบในที่นี้เลยครับผมเป็นเกมนะแนวเอาตัวรอดที่แบบเฮ้ยไม่เหมือนเกมอื่นว่ะ นะมีความต่างมากนะครับผมคือบอกเลยว่ามันแน่นอนนะทุกคนดูแค่ตัวอย่างนะสนุกแน่นอนนะครับผมก็วันที่ 29 นี้นะครับผม 29 มิถุนายนนี้นะผมเปิดบริการแล้วนะครับ ก็อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วย นะถ้าทุกคนลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมทุกคนก็จะได้รับ skin รถและก็ skin ปืนนั่นเองครับผมนะรีบไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการลงทะเบียนง่ายมากนะครับผมทั้ง iOS Android ลืมบอกแล้วที่เซอร์ไพรส์ครับ เล่นในเวอร์ชัน Windows หรือเวอร์ชัน PC ได้ด้วยนะครับผมไม่โกงแน่นอนนะครับผมไม่ได้เอาเปรียบ ผู้เล่นที่เล่นในมือถือเลยนะครับผมไม่โกงแน่นอน เพราะว่าเกมนี้มันไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงอะไรกันมากมายนะครับผมนะก็คือแบบไปล่าบอส ไปแคมป์ไปยิง war กันอะไรประมาณนี้ผมไปเก็บเวลฟาร์มของนะครับผม คือเกมเอาตัวรอดนะไม่ต้องแข่งนะผมไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเวอร์ชัน PC หรือเวอร์ชันที่เล่นในคอมนะจะโกงมือถือไม่ครับผมเกมนี้ไม่เลยครับผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะเพราะว่าเกมนี้เล่นได้ทั้งมือถือเล่นได้ทั้งคอมไม่มีการเอาเปรียบกันนะครับผมนะส่วนมากจะเน้นฟาร์มนะครับผมไปเป็นกลุ่มไปเป็นแก๊งกันไปฟาร์มของกันนะครับผมก็นะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมไปสอนเลยนะครับผมสอนวิธีการ ลงทะเบียนนะครับผมทั้ง iOS Android นะส่วนเวอร์ชัน PC เวอร์ชัน PC นี้ต้อง เอามือถือมาลงทะเบียนเอง โดยการเอา Gmail ที่เราผูกกับตัวคอมอ่ะที่เราใช้ใน BlueStacks ใช่ปะมาผูกนะครับผมแล้วก็เข้าในมือถือ แล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าเลยนะครับผมนะนี่ก็คือการสร้างแคมป์สร้างบ้านตัวเองนะแต่ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลย เราอยากสร้างตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันดีกว่านะครับผมไปกันเลยอยู่ที่หน้าเพจ Garena นะครับผมเพจ Garena Undawn ครับผมเข้ามาได้เลยครับผมค้นหาได้เลยนะครับผมพอค้นหาแล้วอันดับแรกครับ อันดับแรกเลย นี่ครับ กดถูกใจเพจก่อนเลยนะ กดถูกใจเพจแล้วก็จะเป็นการกดติดตามเพจด้วยนะครับผมนะถ้าเรากดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาตรงนี้เลยครับ อยู่บนสุดของเพจเลยนะครับผมดูเพิ่มเติมครับ นี่ครับประกาศถึงเหล่าผู้รอดชีวิตทุกท่านนะศูนย์พักพิงเลเวนพร้อมเปิดบริการวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับผมเปิดทั้งระบบ iOS Android และก็ Windows นะต้องลงทะเบียนล่วงหน้ากันครับนะก็เข้ามาคลิกได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะใครที่ใช้ Android ก็คลิกเข้าไป นะครับผมเนี่ย อ่ะของผมอยู่ใน BlueStacks ใช่ปะนี่เลยครับ ผมลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน ใครที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะส่วนใครที่ เป็น iOS นะครับผมก็เข้าผ่าน iPhone เลย มาคลิกตรงลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมลิงก์ iOS ตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับผมง่ายๆฮะแล้วมันก็จะมีคำว่า ซื้อล่วงหน้าหรือจองลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนไป ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมนะวันที่ 29 นี้นะครับผมนะเปิดบริการแล้วนะครับผมนะครับทั้งประเทศไทยเลยนะ แล้วเจอกันทุกคนนะสนุกแน่นอนครับ ใครที่อยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม Garena Undawn นะติดตามเพจได้เลยครับผมนะก็มีรายละเอียดมากมายเลยนะรายละเอียดมากมายเลยครับผมก็ไปเลื่อนดูนะทั้ง นี่ฮะ การลงทะเบียนล่วงหน้า ข้อมูลตัวละครประวัติตัวละครแต่ละ ตัวละครหรือแต่ละตัวเลเวนนะครับผมเขาจะเรียกว่าเลเวนนะครับเขาจะเรียกว่าเลเวนนะฮะก็ดูในเพจได้เลยหรือใคร ไปดูในแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะครับผมก็พิมพ์คำว่า Garena Undawn เลยนะครับผมมีบอกนะครับใครอยากที่รู้ล่วงหน้าเอ้ยอยากรู้ว่าเกมมาเล่นยังไงทำยังไงนะครับผมดูได้เลยนะครับผมแล้วก็นะวันที่ 29 นี้เจอกันครับนะเจออาหลังแน่นอนอาหลังลุยแน่นอนนะเดี๋ยวอาหลังไปลุยนะครับผมไม่พลาดแน่นอนสำหรับ Garena Undawn เจอกันครับทุกคน